สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey ลูกสตาร์คแม่ฟ่อนและคนที่อยู่หลังกล้องก็คือ
พ่อสโตนครับ
พ่อสโตนนั่นเอง วันนี้นะคะเราอยู่ที่คลินิกทำฟันเด็ก เราจะพาสตาร์คมาหาคุณหมอฟันครั้งแรกดูสิฟันขึ้นแล้วสี่ซี่ค่ะ ข้างบนสองข้างล่างสองนี่ไหนโชว์ฟันหน่อยสิ อันนี้แม่ฟ่อนก็ดูแลฟันให้ลูกโดยการใช้แปรงสีฟันที่ขนนุ่มๆ แล้วก็กับยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม แปรงให้เช้าเย็นอาจจะเอาผ้าก๊อซนะคะชุบน้ำต้มสุก แล้วก็กวาดปากเขาให้ด้วยเป็นการเช็ดออกเพราะว่าลูกยังบ้วนปากไม่เป็น อันนี้คือสิ่งที่บ้านเราทำเดี๋ยวมาดูซิว่าคุณหมอจะว่ายังไง <laughs> ว่าควรจะดูแลยังไง เพราะอย่างตอนสตรองอะค่ะ สตรองหาหมอฟันครั้งแรกตอนหกเดือน เอ๊ะ หรือหนึ่งปีนะ ไม่มั่นใจ แต่ประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้สตาร์สิบเดือนแล้ว แล้วฟันเขาสี่ซี่แล้วก็เลยคิดว่า มาเจอคุณหมอน่าจะ work ที่สุด เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ฮัลโหล โอเคจริง
สวัสดีค่ะเดี๋ยวคุณหมอดูฟันให้หน่อยนะเอาแปรงสีฟันมาไหมคะคุณพ่อแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เอามาค่ะแต่เป็นแปรงแบบ
เอามา
ยังไม่ใช่รุ่นนั้น แต่เป็นรุ่นขนนิ่มๆเลยอะค่ะ
อืมเป็นรุ่นขนนิ่มๆเลย
เพราะว่าเขาจะชอบที่นวดก็เลยแบบเลือกอันนั้นก่อน
อ๋อ
เพราะพอมันสัมผัสกับเหงือกแล้วมัน
ขนนิ่มๆมันพอมีแรงเอาคราบอาหารออกไหมคะคุณแม่
แม่แอบรู้สึกว่าไม่ค่อย
อืม
แต่ถ้างั้นแม่อาจจะต้องเปลี่ยนว่าแปรงที่ฟันแต่ไอ้ขนนิ่มไว้แปรงเหงือกดีไหมคะ
ค่ะ
ดีไหมคะ
อ่า ดีค่ะคุณแม่คือถ้าขนนิ่มมากไม่มีแรงเอาขี้ฟันออกอะค่ะเดี๋ยวฟันจะผุแล้วก็เหงือกมันจะอักเสบเอาเนาะ
เตรียมตัวนะคะ ยิ้มหวาน
เดี๋ยวคุณหมอขอดูฟันหน่อยนะน้องสตาร์คเนาะวันนี้คุณรองไม่มาเหรอคะ
อยากอ้าปากนะคะ ค่ะสตา ไม่มาค่ะกลัวป่วน <laughs> กลัวมาป่วนนิดนึงเพราะเขาชอบที่นี่มาก
โอเค เดี๋ยวเราขอ สตาร์คเดี๋ยวคุณหมอให้นอนบนอันนี้นะคุณแม่หันหน้าน้องสตาร์คเข้าหาแล้วก็พาดแยกสองข้างเข้าด้วยเดียวโอ้ยเหมือนเสื้อสตาร์คเลยใช่ไหมครับ
พร้อมไหมคะ เย้เย้เย้
โอเคคุณแม่เอาขาแยกอย่างนี้นะคาดเอวไว้อ่าแล้วเราเลื่อนเข้าไป
คาดเอวเลยค่ะ
โอ้เก่งจังเลยเดี๋ยวคุณหมอจับแก้มไหมอย่างนี้นะเออ
เดดดี้อยู่ไม่อยู่ครับ
เอามาเปิดดู
เบ
ใช่
เด็ด
ไหม
เด็ด
อี
เด็ด
จีจี โอเคอ่ะเดี๋ยวหมอเปิดไฟนิดนึงขอดูฟันหน่อยนะ
อ่ะอ่าอ่าอ่า
โอ
หนุ่ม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 ้ ฟันซี่เบลเลอร์เลย
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวคุณหมอขอดูฟันหน่อยนะอ่าโอ้
อ่ะอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
คุณหมอนับหนึ่ง A B C D E F G H I J
ครับเก่งมาก
K L M N O P ว้าวไปฟันข้างหน้าบนนี่เริ่มบิ่นบิ่นแล้วเนาะคุณแม่กับอันนี้คราบนมมันเริ่มผุแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะเดี๋ยวคุณแม่เน้นแปรงเอามือแหวกแก้มแล้วขยี้แปรงเลยเนาะนะคะ
ครับผม
อ่าขนแปรง ก็ข้างในข้างนอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเน้นแปรงแล้วมันจะได้ไม่ลุกลามนมไม่ไม่ไม่หลับคาเต้าคาขวดเนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามีแผนเริ่มขวดนมน่าจะประมาณหนึ่งขวบ ไม่เกินขวบครึ่งตอนนี้ก็ทานไปก่อนสามมื้อหลัก
ใช่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ น้องสตาร์ก็น่ารักมากเลยวันนี้นะคะก็อยากฝากกับผู้ปกครองทุกคนนะคะที่มีเด็กๆเนาะก็ถ้ามีฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพาน้องๆมาตรวจฟันเนาะแล้วก็แปรงฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นนี่สำคัญมากยาสีฟันที่ใช้นะคะต้องมีฟลูออไรด์ขนาด หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะคะคุณพ่อคุณแม่ดูที่กล่องได้เลยนะคะถ้าไม่ถึงเนี่ยก็คือให้เปลี่ยนเนาะคุณแม่เนาะวันนี้เราคุยกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็บีบถ้าศูนย์ถึงสามขวบ บีบยาสีฟันเท่าเม็ดข้าวสารหนึ่งเม็ดนะคะแปรงแห้งแปรงเสร็จปุ๊บเช็ดคราบให้สะอาดแปรงให้ถึงขอบเหงือกแหวกแก้มเนาะนะคะแล้วก็คนไหนที่ทานขวดนมหรือว่านมจากเต้าเนี่ยนมแม่หรือนมขวดถ้ามันไหลช้าๆแล้วค้างแล้วหลับหลับคาแล้วดูดเนี่ยมันจะทำให้ฟันหน้ากร่อนหรือว่าผุได้นะคะดังนั้นหมอว่าทานให้เป็นเวลานะคะนี่คือสิ่งสำคัญแปรงฟันให้สะอาดนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปปรับปรุงถามนิดนึงค่ะเรื่องยาสีฟันที่ทำไมต้องแค่เม็ดข้าวสารไม่ใช่ยิ่งเยอะยิ่งดีเหรอคะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด
ค่ะ ค่ะคุณแม่ อืม อ่าโอเค
เพราะอะไรต้องเม็ดข้าวสารคะคุณหมอ
อ่าโอเคถ้าเราอันนี้เราคำนวณตามอายุเนาะปริมาณฟลูออไรด์เนี่ยสำคัญถ้าฟลูออไรด์เกินเยอะเกินไปเนี่ยมันจะมีผลเป็นพิษต่อร่างกายพิษระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เกินนะคะพิษระดับที่เรากังวลกับฟันเนี่ยก็คือถ้าเด็กเยอะกลืนยาสีฟันลงไปจะทำให้ฟันแท้ตกกระค่ะคุณแม่อ๋อใช่ก็คือฟันแท้เนี่ยมันจะสร้างอยู่ใต้เหงือกฟันน้ำนมเนาะทีนี้พอมันขึ้นมามันตกกระเนี่ยมันก็จะเป็นด่างขาวๆถ้าระยะแรกถ้าเป็นระยะที่ลามมากๆมันจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าเป็นรอยแตกผุง่ายด้วยทำให้ฟันอ่อนแอนั่นเองนะคะหรือเป็นพิษต่อนอกจากฟันก็ยังมีต่ออวัยวะส่วนอื่นด้วยอันนั้นก็คืออาจจะเป็นพิษเรื้อรังรุนแรงมากขึ้นไปอีกเนาะอันนั้นปริมาณยาสีฟันเนี่ยก็สำคัญศูนย์ถึงสามขวบก็คือเม็ดข้าวสารหนึ่งเม็ดถ้าเป็น
อ๋อ อื ม เช้าเย็นพอ
ชายเช้าเย็นนะคะถ้า สามถึงหก ขวบก็จะประมาณเม็ดถั่วลันเต้า
อ๋อ
ครึ่งแปรงนะคะหกขวบขึ้นไปก็คือบีบเต็มความยาวแปรงเลยค่ะ
อื ฟลูออไรด์ดีแต่ต้องปริมาณถูกต้องด้วยนะคะทุกคน
ใช่ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอปลามากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเดี๋ยวแม่ไปฝึกแปรงให้ใหม่นะคะ
โอเค เก่งมากค่ะสตาร์สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะ ยิ้มให้คุณหมอ เอาของเล่นไปย่างนะคุณแม่ไปหยอดไข่กัน
ประหยัดไข่กันนะหยัดไข่กันนะ ขอบคุณครับก้นปัวนี้จะแตกตามือแน่เลย
อันนี้ค่ะ อ๋อ คุณหมอว่าเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวไปหยอดห้องของเล่นกันนะ
ได้เลยค่ะ
น่าเชื่อถือแล้วก็มักได้
ดูนะ
ก่อนนะ
มามามาดูนี่ดูนี่ ตักตักดูนี่ ตักตักดูนะคะ
มีความร่วมมือในการทำตามคำแนะนำที่คุณหมอแนะนำไป
นี่นะคะ ตึง เฮ้ย
หวา ได้ไหม
ไม่ไปเห็นนะ
อืม
ไปละ
เอ
โอเค
เป๊ะ
ชาแดน
มาบ่อยๆนะคะ
จะได้ครบคอลเลกชัน
สะสมให้ครบคอลเลกชันนะดูนี่
ดูซิดูซิมีอะไร
คอลเลกชันนี่
โอ้ย
มีกี่ตัวเอ่ยมีคอลเลกชันไหนบ้าง
สิบสองตัวเลยค่ะ
ที่มาต่อเนื่องที่สะสมทีละตัว ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ซ้ำนะคะถ้าจะสะสมก็เอามาแลกได้
เออฮะโอเคเว้ยของเราเต็มเร็วแน่นอนเรามีสองคนช่วยกันสะสม
ใช่ ใช่ค่ะเอามาเปลี่ยนมาแลกให้มัน
มีทั้งสตองกับสตาร์
เต็มแบบนี้ได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ดีเลย
ขอบคุณนะคะ จีจีจี